บึ้มด้านบนอย่างเดียวใช่ไหม
บึ้มทั้งตัว
คิดดูว่าก่อนหน้านี้จะใหญ่ขนาดไหน
นิ่มไหมนิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มค่ะ
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงค์ใต้คลิป
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
สวัสดีค่ะอโปแมกนัมนะคะ สัดส่วน 36 24 35 ค่ะ ส่วนสูง 165 น้ำหนัก 48 ค่ะ ก็สามารถติดตามอโปได้ที่ Facebook WARUNI หรือว่าจะเป็น IG ก็ ap.magnum ค่ะ
น้องอาโปนี่บึ้มสุดๆอ่ะ
บึ้ม บึ้มด้านบนอย่างเดียวใช่ไหม
บึ้มทั้งตัวคือปกติแล้วเนี่ยนางแบบอ่ะปลิ้นบนหนูแม่งปลิ้นล่างเลย
คิดดูว่าก่อนหน้านี้จะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหนิ่มไหมนิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มค่ะ
ติดต่อเราคลิกลิงค์ใต้คลิป
เอาสักกูอยากเข้าไปจับเองเลยแต่ไม่สามารถทำได้เพราะว่ารายการเราเป็นรายการสัมภาษณ์อย่างเดียวนะ
จ้า
วันนี้คอนเทนต์รายการพี่คือถามเร็วๆตอบเร็วๆคำถามจะมีทั้งหมด13คำถามคำถามไหนไม่เข้าใจในความหมายตอบมาก่อนต่อให้เราไม่เข้าใจไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้เลือกมาก่อนเพราะว่าพี่ไม่อยากให้เราใช้สมองเยอะอยากให้เราใช้จิตใต้สำนึกความรู้สึกล้วนๆ
จ้ะ
ไปไวๆนะสดหรือไม่สดลิ้นหรือเอ็น
สด ลิ้น
ใหญ่เหม็นหรือเล็กหอม
เล็กหอม
สายเปย์หรือสายเย
สายเยค่ะ
ขึ้นบทหรือขึ้นลอย
ขึ้นบทค่ะ
คาปากหรือคาอก
คาปาก
ไข่สั่นหรือดิวโด
ไข่จัน
ซิกแพคหรือหุ่นหมี
ซิกแพค
ตื่นเต้นหรือปลอดภัย
ตื่นเต้น
เด็กกว่าหรือแก่กว่า
เด็กกว่า
เลียทั้งเต้าหรือเลียเฉพาะหัว
โอ้ยเลี้ยทั้งเต้า
ดุดันหรือนุ่มนวล
<laughs> ดุดันค่ะ
รับหรือลุก
รับแล้วกัน
เอ้ยโอเคจบไป13คำถามคำถามแรกก็รอสดซะแล้วสดกับไม่สดสำหรับเราต่างกันไหม
ต่าง
ต่างเยอะไหม
คือต้องเขาเรียกว่าอะไร จำกัดความก่อน สดนี่คือกับแฟนนะ แต่ถ้าไม่สดนี่คือส่วนมากก็จะเป็นแบบซ้อมก่อน รีวิว
ใช้คำว่าขาจรได้ไหมขาจร
ใช่ขาจร ขาจร
ไม่ใช่ขาประจำนะขาจร
ชั่วคราว
แล้วถ้าผู้ชายใส่ถุงยางกับไม่ใส่ถุงยางเนี่ยเราแยกได้ใช่แยกได้เลยเฮ้ยรู้สึกเลยเหรอ
แยกได้ รู้สึก
ใส่ดีกว่าหรือไม่ใส่ดีกว่า
ไม่ใส่ดีกว่า คนละฟีลลิ่งกันเลย ใส่มันเหมือนจะถุงอะ
แล้วถ้าไม่ใส่ป้องกันไงอะ
ก็แตกนอกไง
เขาไม่เรียกป้องกันเขาเรียกลุ้นเอาอย่างนั้นนะ
ปกติก็ทานยาคุมค่ะ
อ๋อเอ้ยถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีในเมื่อไม่ชอบใส่ก็อย่าคุมก็
ป้องกันตัวเอง ใช่
ทานได้ไม่ติดไม่ติดคำถามต่อไปลิ้นหรือเอ็น
จ้ะ ลิ้น
เอ็นไม่ดีตรงไหน
เอ็นก็ดี แต่บางคนก็แบบว่ามันต้องลงลิ้นก่อนอะ ลิ้นต้องมาก่อนจริงๆนะ
ถ้าสมมุติว่าผู้ชายจะมามีอะไรกับน้องอาโป จำเป็นต้องใช้ลิ้นให้ทุกครั้งไหม
จำเป็น เพราะบางคนก็ไม่ได้เก่ง แต่ถ้าลิ้นดีนี่โอเคเลย อย่างน้อยก็เสร็จกับลิ้นได้
ระหว่างใหญ่เหม็นกับเล็กหอมเมื่อกี้เราเลือก
เล็กหอมดีกว่า
เล็กหอมทำไมอ่ะ
กลิ่นมันไม่โอเคจริงๆนะ เคยเจอแบบถอดออกมาแล้ว ขนาดล้างแล้วอะคือเราก็ต้องมีแบบมารยาเนาะแบบว่าเมาแค่ไหนอะไรก็คุณก็ต้องไปเตรียมตัวของคุณน่ะเราก็เตรียมตัวของเราแล้วอะใช่ไหมอะถ้าเป็นพี่พี่รู้สึกว่าเปิดออกมาโอ้โฮอยากกินข้าวต้มเงี้ยพี่กล้าต่อไหม จริงไหมยังไงระหว่างกิจกรรมก็ต้องได้กลิ่นโชยออกมาของพี่หดไหมเออเหมือนกันจริงๆ
เออ เอาเป็นว่ากลิ่นสำคัญกว่าขนาด
กลิ่นสำคัญกว่า
นานๆพี่จะเจอคนตอบสายเยทำไมสายเยดีกว่าสายเป
ไม่รู้ไม่ค่อยเจอผู้ชายสายเปย์เท่าไร
อ๋ออันนี้คือจากประสบการณ์ตรงเลย
ใช
คือในเมื่อ่เราไม่เจอเปก็เยดีไปเลย
ใช่จุดประสงค์เขาเปย์คือเขาก็ต้องอยากเยเราอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นอะถ้าเยดีแล้วมีตังค์อุ๊ยคุ้ม
เออแต่ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็เอาเยนี่แหละ
เอาเยก่อน
ถือว่าส่วนน้อยนะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนจะมาเป็นแฟนน้องอาโปอ่ะควรจะมีรายได้สักประมาณเดือนละเท่าไหร่ดีถึงจะแบบว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยรับพิจารณา
เอาจริงๆเอาไม่เดือดร้อน คุณสามารถดูแลตัวเองคุณได้ถ้ามีเหลือดูแลเราได้ถือว่าโอเคคือเราก็win-win
อืม
ขอให้คุณขยันทำมาหากินอย่ามาเป็นที่มีปีกอะ
อืม
ถ้าคุณไม่อยากให้เราเป็นภาระคุณก็อย่ามาเป็นภาระเรา
ได้หมดจะขอแค่อย่ามาเดือดร้อนเรา
ถูก
ถือว่าดีถือว่าดีหายากมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ถือว่าเป็น rare item เมื่อกี้เลือกขึ้นบทบทกับลอยเราเข้าใจใช่ไหมขึ้นบทกับขึ้นลอยเนี่ย
ขึ้นลอยคืออะไร
โอเค
เพิ่งเคยได้ยิน
ขึ้นบทเพราะเราคิดว่าขึ้นบทคือแบบนี้
อา
ขึ้นลอยคือยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเป็น Love on Top
อา
แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ
แบบขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดอันนี้คือขึ้นลอยขึ้นบทคือถู
แล้วชอบสายบด
ถึงรู้ว่าลอยเป็นยังไงเราก็ยังชอบบทอยู่ดี
อาใช่
ทำไมบทมัน
มันถึงกว่ามันแนบกว่า
ได้
มันขยี้ได้ <chuckles> ผู้ชายอาจจะชอบลอยถูกไหม แล้วแต่
แต่ว่าเราชอบบท
แล้วถ้าแค่เนี้ยเรียกลอยไหม
<laughs> ของผู้ชายสั้นแค่นี้เอาเป็นว่าบทแหละปลอดภัยดีไหนๆก็พูดเรื่องนี้ละ
บท ค่ะ
ปกติเนี่ยน้องอาโปเนี่ยมันจะมีผู้หญิงบางประเภทที่เขาต้องขึ้นเท่านั้นถึงจะเสร็จเอง
อืม
เราเป็นไหม
เป็นบางครั้ง
ฮะ
บางครั้งและบางคน
กับผู้ชายบางคนก็คือเสร็จได้ด้วยท่าอื่นด้วยกับบางคนก็คือเราต้องขึ้นเองเท่านั้นถึงจะเสร็จเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ ใช่ จริง
เฮ้ยฟังดูแปลกอะฟังดูกว้างอะแม่งแล้วแต่ครั้ง
คือบางครั้งเนี่ยผู้ชายทำเราไม่ถึงไง แบบจิ๊กๆๆๆอยู่นั่นแหละอาเดี๋ยวจัดการเองก็ได้
เมื่อกี้เราเลือกคาปากหรือคาอกนะ
คาปาก
ส่วนน้อยมากที่จะตอบคาปาก
ทำไมอะ
เขาบอกออกจะอ้วก
อ้าวเหรอ
เราไม่อ้วก
แสดงว่าต้องไปเจอรสชาติที่ไม่ดีอา <chuckles>
<laughs>
การที่เราจะคาปาร์กนั่นนะเราจะต้องเป็นผู้ชายที่ คบกันแหละระดับหนึ่งเราสามารถบอกเขาได้ว่าเฮ้ยคุณไปดื่มน้ำแตงโมมาน้ำสับปะรดมานะ
ก่อนจะมีอะไรกันเนี่ยกินตอนนั้นทันไหม
ไม่ได้อะก็ต้องกินก่อนไหม
ต้องกินสะสมมาแล้ว
ก็คือมื้อเย็นเราคงไม่อาจจะแบบกินอิ่มแล้วเราก็ไปอย่างงี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลา
แต่คือสามารถว่ายกตัวอย่างเช่นจะมีอะไรกันตอนเย็นกินมื้อเช้ามาก่อน
อาได้แล้วแต่ผู้ชายเลยถ้าผู้ชายเตรียมตัวดีแล้วก็โอเค
อ๋อผมเอ้ยมันเปลี่ยนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะความรู้ใหม่ดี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 
และอีกอย่างหนึ่งอะถ้าเกิดเราไปที่อื่นแล้วมาคาอกเลอะเทอะอาบน้ำอีกถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์เช่นทิชชู่อะไรเช็ดอย่างเงี้ยทำยังไง ที่
คาปากกลืนแม่งเลย
<chuckles>
เมื่อกี้เลือกไข่สั่นไว้เคยลองทั้งไข่สั่นและดิวโดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไข่สั่นอินกว่า
อินกว่า
ดิวโดมันดูโหดร้ายไปเหรอ
ไม่ค่ะดิวโดเนี่ยถ้ามันขนาดใหญ่ใช้ระยะยาวมันจะหลวมด้วยนะถูกไหมและมันต้องใช้มือในการบังคับ
เออไข่สั่นดีกว่า
จืดดีกว่าจังหวะได้
เออ
<chuckles>
แต่ชอบตรงที่แบบว่าถ้าใช้ขนาดใหญ่แล้วมันจะหลวมนี่แหละต้องระวังนะผู้หญิงต้องระวังเรื่องนี้เออ
จริงๆ ต้องระวังใช่แล้วถ้าเกิดว่าไปใช้ของปลอมแล้วมันของจริงบางทีผู้ชายรู้สึกว่าทำไมอยู่ดีของคุณหลวมขึ้น
เพิ่งช่วยตัวเองมาตอนเย็นพอดึกๆจะมามีอะไรกันมันดูหลวมขึ้นเลยใช่ไหมถ้าเป็นดิวโดไข่สั่นเราเลือกไข่สั่นแต่ถ้าเป็นไข่สั่นกับมือธรรมดา
ใช่ ไข่สั่น
ก็ยังไข่สั่นอยู่ดีอ๋อเพราะมือมันเมื่อย
ใช่
ขอถามนอกเรื่องหน่อยช่วยตัวเองบ่อยไหม
ก็
เออยิ้มมายิ้ม
ได้อยู่
<laughs> เอาง่ายๆถ้าของขาดก็คือเราทำได้ไม่ติด
ขนาดมีแฟนก็ทำนะ
เอออันนั้นบ่อยแล้วล่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้อาจจะเป็นผู้หญิงเซ็กจัดมั้ง
อ่ะความต้องการ
เออ
ถ้ามีแฟนแฟนต้องมีเซ็กบ่อยไหมขนาดไหน
บ่อยเอาเท่าที่เขาไหวเลยแต่บ่อยได้ยิ่งดี
เมื่อกี้ซิกแพคหรือหุ่นหมีนะ
ซิกแพค
หุ่นหมีไม่ดีตรงไหน
จริงๆอ่ะไม่ต้องแน่นถึงขนาดซิกแพคก็ได้หุ่นหมีเหนื่อยง่ายและบางทีอ้วนปุ๊บก็ทับขนาด <chuckles> ติดพุงยืนฉี่มองไม่เห็นของตัวเองไงใช่ไหมแล้วเวลามันยืดตัวล่ะมันจะได้แค่ไหน
อ่ะ เอาเป็นว่าจะมาเป็นแฟนน้องอาโปก็ดูแลตัวเองหน่อย
ใช่นิดนึง
รักษาหุ่นนิดนึงตื่นเต้นหรือปลอดภัย
ใช่ ตื่นเต้น
แล้วความปลอดภัยมีความจำเป็นไหม
เราปลอดภัยของเราอยู่แล้ว
อ๋อเรากินยาคุมอะไรของเราอยู่แล้วใช่ไหม
เอาจริงๆนะเวลาแบบว่าเวลารับแขกเงี้ยเรียกว่าแขกบ้านแขกเมืองเงี้ยส่วนมากจะให้เขามาที่ห้อง
ต้องเอาจริงๆ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูทำอาชีพอะไรใช้คำว่ารับแขก่
ไม่ใช พูดถึงแบบมันมีทีมเหย้าทีมเยือนใช่ไหม
อ่า
พูดอย่างนี้ดีกว่ารับแขกอุ้ยตายแล้วถ้าเขามาเยือนเราพร้อมบอกเลยผู้ชายบางคนจะตกใจว่าทำไมคือเราทำงานอาชีพเนี้ยบางทีเราก็ไปทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถุงยางอะไรเงี้ยเขาก็จะแจกแล้วก็เก็บไว้เก็บ
เออ เอาเป็นว่าตื่นเต้นเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ร่วม
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างสถานที่ที่ทำให้เราแบบตื่นเต้นหน่อย
บ้านเพื่อน
ไปเที่ยวบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะ
แล้วไปมีอะไรกัน
คบกันใหม่ๆใช่
แล้วไปมีอะไรกันบ้านเพื่อนเนี่ยนะ
แล้วคนอยู่เยอะประมาณ10กว่าคนได้แบบว่าจัดเลี้ยงวันเกิดปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะมีคนที่เรารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง
ไปมีอะไรกันตรงไหนอะของบ้านเขาอะ
ชั้นล่างเลยที่เขาจัดปาร์ตี้กันเลย
แล้วเพื่อนไม่รู้เหรอไม่เห็นเหรอ
ตอนหลังเขาก็รู้ค่ะเพราะนานหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเรามีอะไรกันคือเป็นอีกห้องนึงอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ
ห้องน้ำ
สมมุติเขาจัดปาร์ตี้ตรงนี้แล้วห้องน้ำอยู่นี้ก็ตรงนี้เลย
อ๋อ เราไปมีอะไรกันในห้องน้ำ
ใช่
อ๋อแล้วคือเหมือนประมาณมีคนจะเยี่ยว
ใช่ใช่
มาเคาะแล้วเราเดินออกไปสองคนเขาเลยรู้
ไม่เขาอาจจะได้ยินเสียงละมั้ง <laughs>
ไหนๆก็มาเรื่องเสียงละขอคุยเรื่อง
จ้ะ
sound หน่อยเราเป็นคนที่แบบว่าร้องดังไหมเวลามีอะไรกับแฟน
อุ้ยถ้า feel มันได้ก็
ก็ลั่นนะคะแล้วผู้ชายส่งเสียงได้ไหมดูจักจี้ไหมดูแบบเฮ้ยแปลกๆอะ
ได้อยู่ ได้ ไม่แปลกแต่บางคนก็จะแปลก
อะไรวะไม่แปลกอ๋อคือส่งเสียงได้แต่เอาให้มันแบบ
ส่งเสียงได้ใช่
สมเหตุสมผล
ใช่บางคนก็แบบอะไรวะเหมือนแบบยังไงดีอะซาวแปลกๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ประหลาด แบบ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ขำนะแต่เราก็ต้องกั้นขำเด็กกว่าค่ะ
เด็กกว่าหรือแก่กว่าเมื่อกี้ ชอบเด็กเหรอ
ไม่เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีแฟนแก่กว่าเลย
เรามีแฟนเด็กกว่าตลอดเลยเหรอ
เด็กกว่าตลอด
แล้วถ้าเป็นความชอบอ่ะ
ก็ยังไม่เคยโดนคนแก่
เอาเด็กไปเลยดีกว่าแม่งสู้แน่ๆ
สู้แน่ๆ
ข้อต่อไปพี่ชอบคำตอบเรามากเลยเลียทั้งเต้า
อ้าวแล้วพี่ว่าหนูนมใหญ่ไหม
โหนี่กว่าจะเลียครบนี่แม่งใช้เวลามากเลยนะถามความรู้สึกหน่อยเพราะว่านางแบบส่วนใหญ่ที่ทำนมมาเขาจะมีปัญหาเรื่องความเซนซิทีฟที่มันลดลง
อ๋อ
เราเป็นไหม
เป็นช่วงประมาณ3 เดือน
3 เดือนแรก
3 เดือนแรก
ชาเหมือนไม่มีนมและปัจจุบันอะ
ชา ติดเดียวแค่ลิ้นแตะก็แฉะแล้ว
เอา เมื่อกี้เราเลือกดุดันไว้เซ็กโรแมนติกเราไม่อินใช่ไหม
ก็อินค่ะ
แต่อาจจะมีติดติ่งไว้หน่อยนึงดุดุช่วงท้ายนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ย
ได้เยี่ยงหมูเยี่ยงหมาเลยค่ะ
<laughs> คำถามสุดท้ายรับหรือรุกเมื่อกี้เราเลือกรับด้วยปก
จริงๆสลับได้
จริงๆไม่ติด
ไม่ติด
ถ้าสมมติเฉยๆว่าเราจะเสร็จชอบเป็นรับหรือชอบเป็นรุก
หมายความว่ายังไง
ผู้หญิงบางคนแบบตอนจะเสร็จชอบ control เองมันจะได้แบบเสร็จไปเลยจบๆง่ายๆอย่างบางคนเขาไม่ได้ติดเรื่องต้องทำเองแล้วเสร็จก็คือให้ผู้ชายทำมันฟินกว่า
ถ้าผู้ชายเก่งเนี่ยทำเสร็จโอเคเลย
ถ้าเกิดว่าผู้ชายทำให้เราเสร็จได้ก็เราไปรับได้ไม่ติด
ใช่ อาจจะมีเปลี่ยนท่าบ้างสุดท้ายเขาอยากจะโชว์ฝีมือเขาก็อาจจัดมา
หรือ โอเคงั้นพี่ขอขอบคุณน้องอาโปมากๆน้องอาโปช่วยฝากช่องทางการติดตามอีกรอบหนึ่งครับ
ก็ฝากติดตามผลงานอโปได้ทาง Facebook นะคะภาษาอังกฤษ WARUNI ค่ะถ้าเป็น IG ก็ ap.magnum แล้วก็อย่าลืมมาดูอโปนะคะที่ช่องทางเพจนี้เลยค่ะเพจเฮียเฮียค่ะ
ติดต่อเราคลิกลิงค์ใต้คลิป